เปิดประตูให้เด็กๆไหว้พระภูมิก่อนสาธุขอบคุณดูแลเด็กๆอย่างดีโอ้โหเด็กๆจะออกมาเย้วเด็กๆจะออกมาเย้ว โอ้โหโอ้โหอ่ะมาเย้ยมาเย้ยเอาวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลย วิ่งเล่นเลย แล้วจะออกได้ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาทีละบ้านทีละบ้านทีละคอนโดอ่ะมาเลยครับมาเลยครับ อ่ะมานะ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  จะออกมาเย้วจะออกมาเย้ว ประตูเย้วอ้าวมายุยมายุยมายุยเอาดีๆไม่ไม่ไปทำพี่แพนอย่างนั้นไม่เอาพี่แพนไม่ทำน้องนะ อ่ะออกมายุย มาเดี๋ยวเราเปิดประตูให้อ้าวมีข้าวอยู่ตรงนั้น แล้วพี่ดิ่งก็อยู่ตรงนั้นโอ้โหมาแล้วพี่ดิ่งมาแล้วพี่ดิ่งโดเรมอนมาแล้ว อืมสวัสดีพี่ดิ่งอันนี้ถ้าเป็นพี่พี่หนูแดงนี่เนี่ย เออหนูเคยตุยกันแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้หนูครามนี่ ว่าหนูเหลืองนี่นะ อ่าเคย ต่อยกันแล้วนี่ รอบหนึ่ง อันตพี่หนูดิ่งอันตพี่หนูดิ่ง พี่หนูดิ่งคนเก่ง อันนี้ใครเอ่ยเนี่ยดูจิอันนี้พี่ภู อันนี้ใครอันนี้แม่ชม อันนี้พี่ภู อันนี้แม่ชมเนี่ยดูคุณนายที่คุณนายหาวใหญ่เลย คุณนายหลับสบายไหมคะวันนี้ จิตลิด คุณนายชอบจิตลิด อันนี้หนูเหลืองนะแก โอ้โหหิวน้ำใหญ่เลย หนูว่าน้ำเงินหิวน้ำใหญ่ดุย โอ้ดุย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 อ่ะเล่นไหมคะ สนุกไหมหนูเจ๊บอกว่าห้าโมงเดี๋ยวเจ๊มาเปิดประตูนะ ใช่ไหมเจ๊มาตามสัญญาได้ไหมวาย วายวายวาย วายวายวาย คนเก่ง หมาน้อยน้อยว้า ว้า ว้า พี่แพนมาเยอะ <laughs> พี่แพนมาเยอะ <laughs> พี่แพนบอกไม่ได้เลยครับเจ๊หนูจะต้อง รักที่สุดเป็นเดอะจุ้ย <laughs> จุ้ยไอ้ <laughs> เป็นคนที่รักที่สุดใช่ไหมอะได้อะได้พอแล้ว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 ดูน้องน้องไปทำอะไรตรงนู้น ไปเราไปฝั่งนู้นกัน ตาตาตา อะตาตาตา อ่ะอื้ออื้อกันอื้ออื้อกัน